PPAINT Ford นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ranger Stormtrak 4x2 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ตัวนี้จะเป็นปี 2025 ใหม่ล่าสุดนี้เลย แต่รถเนี่ยคันนี้นะครับผลิตปี 2024 แต่โฉมเนี่ยจะเป็นของปี 25 แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,294,000 บาท มีสีเลือกนะครับ สีดำ สีเทา สีขาวนะครับ ก็พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดซ้ายล่างนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร มาดูด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า Matrix LED ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตา เราก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมตรงกระจังหน้าจะมีไฟ AUX lamp หรือว่าไฟ aux lamp เพิ่มเติมให้ด้วยตรงกระจังหน้า กระจังหน้า แล้วก็มีตัวหนังสืออะคริลิกจากโรงงานให้เรียบร้อย กระจังหน้าจะเป็นรวงผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ ดูดีมีสไตล์ แล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาตัดกับครีบแดงนิดหน่อย กันชนด้านล่างนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับกล่องเรดาร์ตัวนี้ Cruise Control Adaptive Cruise Control เนี่ยครบเลย ห่วงลากจูงซ้ายซ้ายขวานะสองฝั่งเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด บอกเลยว่าหล่อมากๆสำหรับตัว Ranger Stormtrak เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำเงา ล้อตัวนี้นะครับอลอยเดิมจากโรงงานขนาด 20 นิ้ว 255/55 ขอบ 20 สามารถเปลี่ยนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นล้อลายต่างๆนะครับ เลือกเข้ามาได้เลย ครีบด้านข้างระบายความร้อนนะครับ กระจกหูข้าง พับเปิดปิดแบบไฟฟ้า มีกล้อง 360 องศารอบคัน กระจกเนี่ยจะเป็นสีดำ ตัวรถจะเป็นสีเทาดำตัดกันเลย ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Stormtrak นะครับ ตัวนี้ก็ตัวหนังสือสีดำขอบสีแดงแบบนี้เลย มีเอกลักษณ์ของ Stormtrak อยู่แล้ว แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเนี่ยปรับได้นะครับ สามารถปรับตามการใช้งานได้เลยราวหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะของตัว Stormtrak นั่นเอง แล้วก็ Sport Bar หรือ Roll Bar ด้านหลังนะครับ ปรับได้ 5 ระดับนี่เดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยแบบนี้เลย ก็ปรับระดับได้ 5 ระดับเลยนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย กดข้างเดียวก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านบนเนี่ยสามารถตั้งแบบนี้ได้เลย เพื่อที่จะพาดของได้เลยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้ครบเลย มาพร้อมสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ นี่เลยติดแบบผมส่วนตัวนะ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวแกะให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหยียบด้านหลังมีให้เรียบร้อย ไฟท้ายเป็นรูปแบบ Full LED ของตัว Stormtrak โดยเฉพาะเลย แล้วก็มาพร้อม Blind Spot Radar แจ้งเตือนด้านหลังให้นะครับ ไฟท้ายดวงที่ 3 มีให้เรียบร้อย แล้วก็กล้องมองหลังโลโก้ Ford เนี่ยเป็นสีน้ำเงินกล้องมองหลังเวลาถอยเนี่ยจะเข้าในหน้าจอ Sync 4A เนี่ยจะแจ้งเตือน แล้วก็โลโก้ด้านหลังจะเป็นคำว่า Stormtrak ตัวนี้เลย ตัวหนังสืออะคริลิกกันชนท้ายนะครับ จะเป็นสีเทากราไฟต์แบบนี้เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนั่นเอง ประมาณนี้เลยด้านนอกของตัว Ranger Stormtrak นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็รู้เลยว่ารุ่นนี้คือ Stormtrak เพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้ว แล้วก็ด้านในนะครับ นี่เลยพวงมาลัยนะครับ ออกแบบมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วทุกรุ่นเลยของ Ford เดินด้ายมาเป็นสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมระบบการขับขี่ต่างๆ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go Lane Keeping รักษาความเร็ว รักษาระยะห่าง มีให้เรียบร้อย เดินด้ายสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ย ผมไม่ได้เอากุญแจมานะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอล Full LED แล้วก็หน้าจอ Sync 4A รองรับ Apple CarPlay Android Auto เปิด GPS ได้ เปิด YouTube ฟังเพลงได้ คอนโซลเนี่ยออกแบบมาเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัดกับครีบแดงสวยงามมากๆ แล้วก็ของตัว Stormtrak ปี 25 นะครับ ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ย เกียร์จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเกียร์ยาวนะครับ ปกติแล้วจะเป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้า 10 สปีดก็ได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ เนาะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับขี่ไม่มีเลย เพราะว่าตัดระบบความปลอดภัยออกไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แอร์แยกอิสระซ้ายขวา แท่นชาร์จไร้สายมีให้เรียบร้อย มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า Auto Start Stop โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ Traction Control แล้วก็ในส่วนของตัว P เนี่ยจะเป็นปิดเสียงแจ้งเตือนเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนี้เลยของตัว Stormtrak นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย เดินด้ายมาเป็นสีแดงเหมือนกันโลโก้ Stormtrak นะครับ แล้วก็นี่เลยด้านข้างตรงคีบข้างจะเป็นเหมือน Alcantara นะครับเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางคู่หน้าไปเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับสำหรับตัว Ranger Stormtrak เนี่ยผู้โดยสารนั่งได้ 3 ท่านนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเย็นสบายแน่นอนถึงด้านหลังไม่ต้องกังวลเลย Type C USB มีให้ชาร์จพร้อมเรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 1,294,000 บาท ถามว่าคุ้มไหมกับตัวท็อปของขับ 2 ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ระบบปลอดภัยเนี่ยความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับตัว Ford ทุกรุ่นเลย มีให้พร้อมเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกอยู่นะครับสำหรับ Stormtrak มีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 ราคาขับ 2 นะครับอยู่ที่ 1,294,000 บาท ส่วนขับ 4 นะครับอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับ ก็พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดซ้ายล่างนี้เลยนะครับ สแกน QR Code ทักเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นนะครับสำหรับตัว Ranger Stormtrak นะตอนนี้จะเป็นดอกเบี้ย 0.99% 48 งวดนะครับ ดาวน์ 25%ขึ้นไป พี่ๆคนไหนสนใจสำหรับตัว Stormtrak มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ